สบายดีเนาะ มื้อนี้พบกับช่องแม่น้องม่อนเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปดำนานำกันเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ตามมา
<laughs> ฝุ่นคนดำนายังอยู่งาม ก็กระทัน <laughs> ลง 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 อ้าว อันบรรยากาศตอนนั้น
ชอบบรรยากาศ
ว่าแม่นเช้าเนาะ
ดำ
เที่ยงกับพันเที่ยงเขาก็กินข้าวแล้ว ลงมาดำรอบสอง ลงไปนะแม่
คือบ่แกะ คือบ่แกะกะ เอามา
คนดำนากับปลายดอกสามสี่
ดำจนมือดำ
ว้าย ลูกสาวนาไว้เนาะ
ดำจนเล็บดำ
หมวยลำมาดำนาได้ปีนี้ แล้วมาป้าไปนี่ติ ไปป้าไปทางหลังพุ้น ไปป้าไปทางหลังพุ้น
โอ้ย ก็ตามมา
อีอ้นฮ้องเพลงอยู่บ่วานว่าฝนตก อ้น เอาดำ ดำ ดำ
แม่เห็นงูดินต้นเฮายัง
มันสายป้า ขี้กระเดือนยังมาหลายแท้อันนี้ อ๋อ แต่ว่ามันงามแล้ว ขี้กระเดือนเดือน ขี้กระเดือนลาย
โอ้
เป็นเจนเป็นทรายขี้เดือนนะ
ขายมันแล้วซะบ่ เนาะเป
น่าแล้วแต่แล้วเว้ย
แม่ต้องสีดำนะ
ขายจักอันละมึงขายนี่ สอง
แม่ต้องสีดำ
สามอัน
แม่
ดำ ดำ ดำ
โอ้
ให้เดี๋ยวนี้ 30,000
40,000 แค่เดียว
ให้เดี๋ยวนี้ 30,000 นะ โอ้ย
กวาง มันกว้างเติบเด้ กว้างตัวมันเขาปลูกใส่
น่าละ 30,000
ให้หน่อยมันได้ให้นี่คำเบิกเนาะ
จู้ จู้ให้เร็วนี่ขี้เดียน
เอาดำละแม่
ดำทั้งคืนเลย ว่านี่ นี่เนาะ
ดำ ดำ
มาดำที่บุก
ดำห่างๆ มาดำทีแถวนี้ มันทม
กระเดือนลายกัน ดำห่างๆ บอกเป็นยังคือดำห่างๆ
มันบ่เป็นกก มันบ่ได้เกี่ยว มันทม มันงามโพด
What? ว่านี่ก็ดำบ่
ดำไป ดำไป
ดำอยู่เลย
มันบ่ได้ดำ มันบ่ได้ดำ มันบ่ได้เกี่ยวแถวนี้นะ อย่าไปถอน โอ้ย ลูกไปถอน อย่าถอน มันดำลง ดำปั๊บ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  โอ้นะ ดำนานะ
เอาไว้เลยเนาะ
จะบ่ออนไลน์ให้เพิ่นเบิ่งเลยสิพาไปดำนาเนาะ
เอาหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาหลายๆบ่
เอาหลายๆเลย
ฝนก็ตกมาพอดีเดี๋ยวมาดำอยู่โน่นพี่เนาะ
เกือบวิวตกกระแทกหน้าแดงไปเอากระเป๋า
ตกคักตกแน่ทางอื่นบ่ตกมาตกอยู่แถวหน้าเฮานี่แหละ <laughs> ขอคืออีก ทางอื่นบ่ตกคนน่ะตกฝนตกบ่ทั่วผ้า ตกก็พอได้ดำทางนี้ต่อเนาะ ตีทุนจูบเมื่อวานนี่ก็จูบให้ใหญ่จูบมาใส่ ฝนตกมากก็เลยจูบให้หน่อยมาดำแถวๆนี้ก่อนเนาะ
ว้ายว่าเกือบปิว
เอาไหม เอา ลองได้ไหม
แม่นครับ
ดำเด้อดำเด้อหน้าไผ่เด้อทำให้ไว้เด้อ
หน้าผู้ใดอันนี้นะแม่
หน้าอีบุ๋ม
ในบุ๋มหน้าเฮาได้สามแม่
เด้บอลดำ
มึงให้ง่ายเอาอยู่บ่เปลี่ยนกันบ่ของกู
อืม
<laughs> หือยังจ้างเบิกบ่แห้ง
โอ้ มือแกก็5,000วะ เอาขออนุญาตเด้อลืม นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ก็ได้โอ้ยหูเมื่อขึ้นมา จะ2 โมงหูเมื่อขึ้นมา จน2:50จังหลับ
เฮาคงมือมาเฮาหอดทักเล็กมือมา
เปิดพัดลมกับบ่ปิด
กินข้าวอิ่มอันลาบง้อแล้วมันนักท้องมันเลยบ่หาบ่ได้ดำนาน ดำยังมาเศร้าได้หลาย
ยังมือสาวดำสีหาให้
โอ้กูลืมบักหามบักหามมากะลงพอ
หมูอ้วนกำลังลงมาเลยพี่น้อง
ดูหน้า หน้า
พี่น้องบุ๋มดำไม่ไหวโซ่ดูบุ๋มบัดนึง โซ่ดู คนหน่อยคนดำหน้า
ชอบมาจากห่างโพด
เออดำเท่านั้นแล้วมันอันนี้ ดำเท่านั้นแล้ว มันโฮมมันบ่ได้
แม่ผมคือบ่ได้เลย
มันบ่เป็นหมาก
มันก็แบบว่า
อืม บอกว่าทำไมแม่แบบว่า
แบบว่าโปรด แบบว่าบ่หูจักโปรดนะ แบบว่าบ่หูจักโปรด
ไม่สกาเขาได้
ทางเพิ่มหมวกพ่อนั่นเหรอ เสือบ่มีเว้ย
ตอนเพลงนี้นะตอนเพลงอ่ะตอนเพลงนี้ดำยังไง
ดำสามไห้ผ้าผ้าผ้าดำอีกสามไห้ก็ขึ้น หันก้าก็ยังน้อยเดียวเนาะ ก้ามันสิพอแต่สองไห้นี่มันจะ
ก็พักกันลก
พออีมอนนี่มาบ่พออีมอยนี่วะ มานอนอันเพื่อสิอ่อนอันนี้ นอนดึกอีกประจำเมื่อคืนนี่ก็
ฟ้าอุฝน
อืม
อายแห้งเป็นห่วงหน้ามน
ก็เป็นบุ
คือคนอุ้มน้อง
คนอุ้มน้อง
จิบโตอีกมันยังมาแรงไงอื้อมาปู้จนอยากปิว
สีแข็งพ้นยังไง
จนอยากปิวว่าสิบ่ปบผลปบผล
ก็ปิวจะเป็นสีขาวเลย
ส่วนไล่ก็มันจูบดำเนาะปัจจุบันนี่ อันนี้พ่นห้อยมาใส่จูบน้อยหนึ่ง แถวอื่นดำมันจูบ แถวขอกแบบบ่มีผลเนาะแถวน้องหยอกน้องย่อนี่ ปักซองบ่มี บ่แต่มันมีแต่แถวน้องย่อเด้แถวบ้านโนน
เด้หมูลาดลงมาแล้ว
โอ้ไว้แน่ไว้แน่ บ่แม่นหมูพันธุ์เนาะหมูละเนาะ
หาชัด
มาไว้มาไว้หมูลาด
ให้นี่แต่ตอนมันไทยกูเห็นแก้วละหลายผมเตะหวาน
ใช่
นี่ใช่นี่แก้วละเลย
ให้ได้
ให้ได้ไม่ขอเพิ่มอีกไหม
โอ้
กล้ามาน้ำครับนี่ได้เลย
กามาหมูลาด
ใส่ละหมูลาด
เจ้มูลา มูลามันสร้าง
โธ่ หมูลาดก็ห้ากะเสด็จหมูลาดหมูสามสันสี่สัน จะกินกับพี่นมแซ่บๆเด้อ เนาะ กาแฟกาแฟ
อ่ะซื้อน้ำแข็งหอม
กาแฟมีสมะ ฮะ
เงิน
มี นี่ กาแฟนุ่มก็มีอยู่แล้ว
เออ
นี่จะเสียนุ่มมากกันหนูแข็ง
อืม
และก็ยังตาลใส่
นุ่มมันได้ เอาลงไปเอาหมูอ้วนก็จะบาทหนึ่ง โอ้ ทนแดดทนพ้นทนห่อนทนหนาวหมออ้วนวะ
แก่เครื่องตา
เออว่ามีใส่หมวกว่ามีใส่แขนยาวว่ามีใส่อีหยังทั้งนั้น
ได้เมื่อวานเดี๋ยวฝนตกคือมันแกะเสียแรงเลยมันเห็น
เออ เอาหมวย
ไอ้คุณครูใบแล้วนี่
เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เนาะ
ถ้าเห็นแล้วกับแป๊บนึง
เอา
ฟังนี่มัน ฟังแน่นะ
ให้คนอ้วนพวกคนอ้วนดำหน้าเอาน้ำหนักลงออกนะ สบายดีกันที่หาม
สบายดีสบายดี ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
<laughs>
subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่แฮด้วยขอขอบใจบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
เจอกันคลิปใหม่
เจอกันที่ใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมู่นี้แล้วห่างๆได้
เจอกันเจอกัน